สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าวิชา
สวัสดีครับ
Geography กับ History เนี่ยเป็นวิชาที่น่าเรียนยังไงนะครับต้องเกริ่นก่อนว่าเวลาเรากำลังจะเลือกวิชา igcse เนี่ย Geography กับ History เนี่ยปัจจุบันเป็นวิชาที่ค่อนข้างถูกลืมเด็กจะอยากเลือก Business อยากเลือก Economics อยากเรียน Psychology ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับแต่วันนี้เรามาฟังกันว่าแล้ว Geography กับ History เนี่ยที่บางทีเราเหมือนจะเริ่มเลือกกันน้อยลงไปเนี่ยมันน่าสนใจแล้ววันนี้เราอยู่กับครูบุ้งนะครับผมครับ
ครับสวัสดีครับคุณปอง
ครับครูบุ้งเนี่ยเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอน Geography และก็ History ที่ครูตู่นะครับจริงๆครูบุ้งสอนหลายวิชามากเลยทั้ง
ครับ
Geography History นะครับBusiness นะครับแล้วก็วิชา English ด้วยนะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงตัวที่ครูบุ้งสนุกแล้วก็ชอบสอนที่สุดก็คือตัว
ครับ
Geography กับ History กันนะครับก็อยากให้ครูบุ้งช่วยเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยครับว่า
อ่าครับ
Geography กับ History เนี่ยเอาคำถามหลักของเราเลยมันน่าเรียนยังไงครับ
ก็ นี่ก็น่าจะพูดยาวเลยนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องพูดมากเลยสำหรับสองวิชานี้เป็นวิชาโปรดของผมเหมือนกันครับทั้ง
ได้เลยครับ
history ทั้ง geography ซึ่งโอเคถ้าเราคิดคิดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ แต่ว่าความจริง geography กับ history เป็นวิชาที่ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกันเยอะครับคุณปองใช่เพราะว่าอย่าง geography เนี่ยเราพูดถึงเรื่องพื้นที่ใช่ไหมครับพูดเรื่อง space เรื่องสิ่งที่อยู่บนพื้นผิวโลกก็คือ space ส่วนhistory เนี่ยพูดถึงเรื่อง time ใช่ไหมครับซึ่งในฟิสิกส์เนี่ยก็แบบspace time ก็เป็นทุกอย่างของจักรวาลนี้
ว้าว
ก็ความจริงก็นั่นแหละครับมันเป็นวิชาที่มาคู่คี่กันก็คือเป็น
ครับ
space แล้วก็ time อยากจะเริ่มเรื่อง geography ก่อนเพราะว่าก็เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมาก ก็คือผมชอบ geography มากขนาดที่ว่าก็ผมก็จบสาขา geography มาโดยตรงเลยจากที่อังกฤษนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันมีความชื่นชอบในวิชามากตรงที่ว่าคืออย่างผมเนี่ยชอบพวก ป่าเขาลำเนาไพรประเทศต่างๆชอบแบบ ตอนเด็กๆนะครับชอบตั้งแต่ ที่ต่างๆบนโลกมันต่างกันยังไงบ้างตอนเด็กก็ชอบอ่านพวก National Geographic แล้วก็ตอนมาเรียนตอนอยู่ในโรงเรียนตอนมาเรียนแล้วเนี่ยก็คือ Geography เป็นวิชาที่ เหมือนอย่างนั้นเลยใกล้เคียงกันที่สุดเลย ซึ่งมันมีความจำเป็นมากที่ผมคิดว่านะครับในฐานะที่เราเป็น มนุษย์โลกคนหนึ่งเนี่ย awareness เกี่ยวกับโลกทั้งใบเนี่ยมันมีความสำคัญในการที่เรา จะเป็นคนที่มี awareness มีความยอมรับความเข้าใจความหลากหลายของโลกใบนี้ครับเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็วิชา Geography เป็นวิชาที่สนุกแล้วก็เป็นวิชาเดียวที่มันจะแปลกๆหน่อย แปลกตรงไหนครับแปลกตรงที่ว่ามันเหมือนกับเราเรียนสองวิชาในหนึ่งวิชา ซึ่งเวลาเราฟังเรื่องนี้เราตกใจว่าเฮ้ยแบบทำไมเราอาจจะต้องแบบเรียนอะไรเยอะขึ้นหรือเปล่าแต่ความจริงก็ ไม่ใช่นะครับที่ผมบอกว่าเป็นสองวิชาในหนึ่งวิชาเพราะว่าหนึ่งGeography มันจะแบ่งเป็นสองด้านนะครับในตอน high school นะครับทั้ง IG ทั้ง A level ก็คือด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของphysical geography เรื่องของ กระบวนการต่างๆทางธรรมชาตินะครับคุณปองก็ทั้ง แม่น้ำเกิดมายังไง ทั้ง ภูเขาเกิดมายังไงภูเขาไฟ แผ่นดินไหวมี process อะไรอะไรพวกนี้ครับก็คือด้านหนึ่ง อีกด้านก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับ พวก humanity ต่างๆ สังคมศาสตร์ ทั้งเรื่องการวางผังเมือง ทั้งเรื่องเศรษฐศาสตร์ ทั้งเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆเนี่ยเราจะถามได้ว่าทำไมต้องเรียนทั้งสองเรื่อง เพราะว่าทั้งสองเรื่องนี้คือเรื่องที่ เป็น process ซึ่ง shape โลกใบนี้ให้เป็นอย่างในปัจจุบัน ก็คือมีทั้ง force ของ nature มีทั้ง force ของ มนุษย์เราเอง ทีนี้ครับมันก็จะมีจุดตรงกลางที่ทำให้ทั้งสองอันเกี่ยวข้องกันเพราะว่ายังไงก็ตามธรรมชาติเนี่ย เขามีผลกระทบมากมายแล้วต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ในขณะเดียวกันเราก็พวก กิจกรรมของมนุษย์ต่างๆเนี่ยก็มีส่วนในการที่เปลี่ยนแปลงธรรมชาติไป งั้นทั้งสองหัวข้อเป็นอะไรที่เกี่ยวกันเยอะมาก มันสร้าง awareness ให้เราได้เยอะมากว่าโอเค ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมีผลกระทบหมด ใช่ไหมครับผลกระทบเนี่ยไม่ใช่แค่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับรอบตัวเรากับสังคมจากเศรษฐศาสตร์ เศรษฐกิจหรือการเมืองอะไรแต่ว่ามีผลกระทบต่อธรรมชาติด้วยและในที่สุดเนี่ยธรรมชาติก็จะกลับมามีผลกระทบกับตัวเรา ฉะนั้นมันเลยเป็นวิชาที่ทางต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยซึ่งเป็นต้นกำเนิดของวิชา Geography เนี่ยให้ความสำคัญมากกับการเรียน เพราะเขาถือว่า ไม่ว่าอยู่จะไปทำอะไรต่อก็ตามอะครับแต่ว่า awareness ตรงด้านนี้มันต้องมีอยู่บ้าง อย่างเช่นโอเคถ้าเราจะ เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยโอเคเราจะโตขึ้นเลยทำธุรกิจทำไมเราต้องรู้เรื่องแบบป่าเขาลำเนาไพร ผมว่าต้องรู้ครับเพราะว่าอย่าง ถ้าเราพูดกันแบบง่ายๆเลยก็คืออย่างเรามีเรื่องของตอนนี้เรามีเรื่องของ global warming เข้ามาแล้วเรื่องโลกร้อนภูมิอากาศกำลังเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่เราทำจากสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาไปใน 200 ปีที่ผ่านมาในการพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาอุตสาหกรรมทำให้ ก๊าซเรือนกระจกใน ชั้นบรรยากาศมันเพิ่มขึ้น ซึ่ง Geography ก็เป็นวิชาไม่กี่วิชาอาจจะเป็นวิชาเดียวที่ลงไปในรายละเอียดลึกว่ามันมีผลกระทบยังไงบ้าง แล้วถ้าเราถามว่าอันนี้จะมีผลกระทบยังไงบ้างในทางธุรกิจมีแน่นอนครับมี อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย อย่างเช่นเราต้องโอเคเราต้องเปลี่ยนไปใช้ electric car มากขึ้นต้องเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นเนี่ยทางธุรกิจโลกกำลังตื่นตัวมาก ฉะนั้นเราเรียน business อย่างเดียวไม่ได้เราต้องมี awareness เรื่องตรงนี้ด้วยเพราะมันจะเป็นตัวที่ ขับเคลื่อนผลักดันและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจ แล้วทำไมเราก็เลยต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วยเพราะมันเกี่ยวข้องกันหมด
ครับ
อันนี้ครับอาจจะเป็นในส่วนของknowledge อย่างเดียวแต่ว่าในด้าน skill เนี่ย geography ก็เป็นวิชาที่ทำให้เรามี skill ในการคิดวิเคราะห์ มากขึ้นในการ synthesize ในการตกผลึก เพราะว่าไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น engineer ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นหมอหรือวิชาต่างๆนะครับ ในชีวิตจริงเราต้องเอาสิ่งละพันอันละน้อยเข้ามา สร้างความเกี่ยวโยงให้กัน แล้วก็วิชา Geography เป็นวิชาหนึ่งที่ดีมากในการที่จะสร้าง framework ในการคิดแบบ analytical thinking critical thinking ขึ้นมา เพราะเราต้องเอาหลายๆอย่างเข้ามารวมกัน
ครับ น่าสนใจมาก
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นคือสำหรับ Geography นะครับซึ่งโดยสรุปก็คือด้วยความที่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งบนโลกเนี่ยเราควรมี awareness ว่าโลกของเราเนี่ยมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทั้งเรื่องของที่เป็น
ใช่ครับ
ใช้คำว่าอะไรนะ physical ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของแบบสภาพความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ต่างๆเพราะสุดท้ายไม่ว่าเราจะโตไปเรียนอะไรหรือไปทำอาชีพอะไรเนี่ยยังไงเราก็ยังอยู่บนโลกยังไงเราก็ยังอยู่อาศัยกับคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้จะมีผลกระทบแล้วก็เกี่ยวข้องกับเราเสมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
การที่เรามี awareness ในเรื่องนี้ทำให้เราเนี่ยเอาจริงๆคือทำให้เราเนี่ยประกอบอาชีพหรือว่าทำอะไรต่างๆที่เราอยากทำเนี่ยได้อย่างดีขึ้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้นไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อย่างน้องๆที่จะกำลังจะเรียน A level อย่างเงี้ยครับ สมมติว่าอยากจะไปเรียน economics ความจริงแล้วอะครับcombination ที่ popular มากเลยสำหรับการสอบเข้า economics อะครับ ก็คือmath ต้องมีแน่นอน <laughs> แล้วก็ econ ก็ต้องมีแน่นอน แต่อันที่สามเนี่ย geography เป็น combination ที่ popular มากก็คือ math econ geo
อืม
เพราะว่าความจริงแล้วครับในส่วนของ human geography ใน A level ครับ ครึ่งหนึ่งของ human geography เนี่ยมัน แทบจะเป็น topic ที่เราเรียนใน Econ เหมือนกัน
อืม
มันมีความเกี่ยวโยงกันค่อนข้างเยอะ
อืม
ตอนที่เราเรียน A level Geography เนี่ยมันก็จะมี topic ประมาณว่าเป็นพวกglobal interdependence ความ เชื่อมโยงกันของประเทศต่างๆบนโลกก็คือจะมีทั้งการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ ทางการเมืองทางสังคมพวกนี้ซึ่งก็เป็น topic ที่อยู่ใน Econ เหมือนกัน ดังนั้นน้องหลายๆคนเรียนทั้ง Econ และ Geo ใน A level เนี่ยมันก็จะเวลาเราอ่านหนังสือของวิชาหนึ่งเนี่ยมันก็ช่วยอีกวิชาหนึ่งด้วย
อืมโอเค
ก็เลยเป็น combination ที่ค่อนข้างที่จะ popular ในการสมัครเข้า Econ ครับ
อ่าดีมากเลยครับ คือปกติอะเวลาเรา consult เด็กว่าเอยอยากเข้า econ เนี่ยเรามักจะเชียร์ว่าโอเคเรียน math further math econ อีกตัวเนี่ยเอาเรียนไซโคแล้วกันเพราะ
ครับ
psychology มันเกี่ยวกับคนก็เกี่ยวกับ economics ด้วยแต่จริง
ครับ
geography ก็น่าสนใจมากทีเดียว
ใช่ครับ
ถ้าจะมาเป็น subject ที่เสริม economics เข้าไปอย่างที่ครูบุ้งอธิบายเมื่อกี้โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับน่าสนใจมาก
ใช่ครับ ครับ
แล้วอย่าง history ล่ะครับถ้าเราบอกว่า geography เนี่ยมันสร้างเรื่อง awareness ของเราเนี่ยฮะที่เราเนี่ยเป็นมนุษย์โลกคนหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยในทุกๆด้านของชีวิตเนี่ย
ครับ
แล้ว history เนี่ยจริงๆแล้วมันสำคัญกับชีวิตเราหรือว่าน่าสนใจน่าเรียนนะครับเพราะว่า history เนี่ยมันบางคนบอกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องเรียนก็ได้มั้งเพราะมันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะไรประมาณนี้ผมบุ้งมีความเห็นว่าอย่างไงบ้างครับ
ใช่ครับ ความจริงผมเคยคิดว่า history เป็นวิชาที่น่าเบื่อ
ผมว่าเด็กหลายๆคนเคยพูดอย่างนั้นเหมือนกัน
เพราะว่า ใช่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 เพราะว่าตอนที่เรียนก็คือแบบเฮ้ยมันมีแต่ชื่อแล้วก็แบบพวกวันที่ต่างๆที่ต้องจำเยอะแยะมากมาย
อืม
ซึ่งถ้าเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบจำแต่ชอบคิดวิเคราะห์มากกว่าเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะแบบทำไมมันต้องจำเยอะแยะมากมายแต่ความจริงไอ้พวกชื่อพวกอะไรพวกเนี้ยครับ เป็นส่วนน้อยมากไม่เกิน10%หลักๆของ history ก็คืออย่างที่เราน่าจะเคยได้ยินคำพูดกันที่ว่าคนที่ไม่เคยเรียนรู้ history เนี่ยก็จะต้อง ทำแบบความผิดเดิมๆที่เกิดขึ้นมาในประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ
อืม
ที่ภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า those who never learn from history are bound to repeat the mistakes in history ใช่ไหมครับก็
ครับ
มันเป็นวิชาที่น่าสนใจมากเพราะว่า history เนี่ยอาจจะไม่ repeat 100%แต่ว่ามีนักเขียนชาวอเมริกันท่านหนึ่งชื่อ Mark Twain เขาบอกว่า history ไม่ repeat แต่ rhyme คือไม่ซ้ำแต่มีความคล้องจองกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีต
อ่า ครับ
อย่างถ้าเรามองว่า ทั้งสังคมทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจทุกวันนี้มันมีจุดมุ่งหมายไหมผมว่าจุดมุ่งหมายของมันก็คือการที่เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรามี นั่นแหละครับ มี human condition living condition ที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ผมว่าเป็นจุดมุ่งหมายหลักเลยของการพัฒนาใช่ไหมครับ history เนี่ยคือการพัฒนา ตั้งแต่เราเป็น สมัยแบบเป็นพันปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเราแน่นอนว่ามีการพัฒนาขึ้นมาแต่ว่าการพัฒนาระดับ ทั้งโลกทั้งใบเนี่ยสังคมโลกประเทศเนี่ยมัน ไม่เหมือนกับการ ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับคุณปออย่าง เราทำ experiment ใน วิชาเคมีอย่างเงี้ยหรือฟิสิกส์เงี้ยเราก็ตั้งเป็น แลบขึ้นมาแล้วเราก็ทดลองได้ใช่ไหมครับแต่ว่าในทางประวัติศาสตร์มันทำอย่างนั้นไม่ได้ มันไม่สามารถทดลองได้มันแค่ต้องทำไปเลยใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราทำไปเลยเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะว่าความผิดพลาดในการเมืองหรือในการแบบ สังคมเนี่ยมันเกิดผลเสียที่ใหญ่หลวงได้ใช่ไหมครับ อย่าง ในประวัติศาสตร์ก็มีบทเรียนมากมาย อย่างเคยมีความเชื่อผิดๆทางประวัติศาสตร์มากมายอย่างเช่นความเชื่อเรื่อง eugenics ซึ่งความเชื่อเรื่อง eugenics ก็คือคิดว่าเราสามารถที่จะ คัดเลือก บุคคลบางประเภทที่แบบมี trait ที่ดีอย่างเช่นสูงหรือว่าหัวดีเนี่ยแล้วเราก็จะให้บุคคลกลุ่มนี้มีลูกมากขึ้นจะได้บอกว่าประชากรจะได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งอันนี้เป็นความคิดที่มีมาตั้งแต่สมัยปี ปลายศตวรรษที่ 19เรื่อยมาถึงต้นศตวรรษที่ 20 ซึ่งถ้าเราเข้าใจ
ครับ
biology ทุกวันนี้เราจะรู้ว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิดใช่ไหมครับ
อืมอืมครับ
เพราะว่าแบบ genetic มันไม่ได้ work อย่างนั้นมันมีการ mutation มันมีการที่มีfactor
อ่า
ทางenvironment มาเปลี่ยนแปลงจีนของเราได้ใช่ไหมครับแต่ก็เป็นความเชื่อที่ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับทำให้เกิด
ครับ
การที่ บุคคล บางกลุ่มในสังคมเนี่ยถูกบังคับให้ทำหมัน แล้วก็ในที่สุดแล้วก็เกิดมาเป็น
อืม
ตอนที่นาซีเยอรมนีเข้ามา มีอำนาจในเยอรมันก็ทำให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของชาวยิวซึ่งก็เป็นเหตุการณ์โหดร้ายในประวัติศาสตร์นะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นบทเรียนซึ่งเราต้องเรียนรู้เพื่อจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
ครับ
แล้วมันมีหลายบทเรียนมากในประวัติศาสตร์ที่เราสมควรที่เรียนรู้ เพื่อที่จะไม่ทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ history ให้เราได้ในวิชาอื่นที่ให้ไม่ได้ครับ เพราะว่า history ครับมันเหมือนกับเป็นห้องทดลอง อันใหญ่ของมนุษยชาติ อะไรที่เราเคยทำมาแล้วดีอะไรที่เราเคยทำมาแล้วไม่ดีเนี่ยทุกอย่างอยู่ใน history
ครับ
นี่เราจะถามว่าโอเคแล้วเราเรียนเราได้ไหมความจริง skill ที่ได้จาก history ครับเป็น skill ที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเรามองว่าอะไรคือประวัติศาสตร์อะไรคือ history เราไม่สามารถที่จะกลับไป ย้อนอดีตกลับไปแล้วก็ เข้าใจประวัติศาสตร์ได้ เพราะว่าเราไม่มี time machine ถึงเราจะมี time machine ก็ตามครับอย่างที่เรา มองไปในโอเคอย่างเลือกมาอย่างสักยุคหนึ่งก็อย่างยุคสงครามโลกครั้งที่สอง อะไรคือ history ใช่ไหมครับ history จากมุมมองของญี่ปุ่น ในสงครามโลกที่สองก็เป็นหนึ่งอันแล้ว
อืม
history มุมมองของอังกฤษก็เป็นอีกหนึ่ง history แหละ จากเยอรมันก็อีกหนึ่ง history จากประเทศไทยเราก็ เผชิญ สงครามโลกที่สองเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์
ครับ
นั้นมันไม่มีแค่ การตีความประวัติศาสตร์อันเดียวครับมันมีประวัติศาสตร์หลายๆอันมาก ซึ่งเราต้อง ตีความขึ้นมา
อืม
อย่างเช่นถ้าเราอยากจะเข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์ A ถึงเกิดขึ้น เราต้องทำอะไร เราต้องกลับเข้าไปดูหลักฐาน ซึ่งระบุเกี่ยวกับเหตุการณ์ A
อืม
ซึ่งหลักฐานอาจจะมีหลายอันทั้งไดอารี่ทั้งหนังสือพิมพ์ ทั้งรายงานจากรัฐบาลจากอะไรพวกนี้ แล้วเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่ามันตรงกันหรือไม่ตรงกัน ถ้ามันตรงกันก็ดีใช่ไหมครับ ก็มันก็เข้าใจง่าย
อืม
แต่ถ้ามันไม่ตรงล่ะอ่ะอันไหนถูกอันไหนผิดแล้ว
อ่า
ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น critical thinking เป็น analytical เป็น research skill ซึ่งยังไงก็ตามทำงานอะไรก็ตามต้องใช้ในอนาคต
โอเค
เนี่ยครับเป็นอะไรที่สำคัญมาก
อืม
ฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าเราต้องแบบ แค่เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพราะว่าแบบมันเกิดขึ้น A ไป B ไป C ไป D แต่มันไม่ใช่ความจริงมันคือ A แล้วอาจจะไป B หรือ C หรือ E อะไรเป็นตัวที่ทำให้เราคิดว่า A ไป B อะไรคือหลักฐาน อะไรที่เป็นตัวที่ทำให้เรา A ไป D อะไรเป็นหลักฐานตรงนั้น อันนี้ครับเป็น skill ซึ่ง มีประโยชน์มากเลย
อ่าครับเพราะฉะนั้น history เนี่ยโอ้ฟังแล้วน่าสนใจมาก
ใช่ครับ
เป็นทั้งการเรียนรู้เพื่อให้เราเนี่ยไม่กลับไปทำอะไรผิดซ้ำๆ
ใช่ครับ
เหมือนเช่นในอดีตเราเรียนรู้ว่าอดีตเกิดอะไรขึ้นแล้วปัจจุบันเราจะใช้ชีวิตยังไงเพื่อให้มันดีขึ้น
ใช่ครับ
รวมไปถึงเรื่องของการกลับไปดูด้วยว่าเออสิ่งที่เขาพูดกันในอดีตสิ่งที่เขาเกิดขึ้นมุมมองของคนนี้มุมมองของคนนั้นเหตุการณ์ในประเทศนั้นในประเทศนี้เนี่ย อันไหนน่าเชื่อถืออันไหนไม่น่าเชื่อถือจะเชื่อถือจากอะไรจะไม่เชื่อเพราะอะไร
ใช่ครับ
เป็น critical thinking ซึ่งสุดท้ายอย่างที่ครูบุ้งบอกเลยครับ ไม่ว่าเราจะโตไปทำงานอะไรหรือว่าไปเรียนคอร์สอะไรหรือทำอาชีพอะไรเนี่ย critical thinking ก็เป็น skill ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับผมโอ้เพราะฉะนั้นยอดเยี่ยมเลยครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะเห็นกันชัดเจนแล้วว่าทั้ง Geography แล้วก็ History เนี่ยเป็นวิชาที่น่าสนใจมากๆนะครับครูบุ้งมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้กับเด็กๆที่กำลังจะเลือกวิชาทั้ง
ใช่ครับ
igcse และ A Level ไหมครับว่าเราควรจะพิจารณาในการเลือกวิชายังไงหรือเราควรเลือก Geography หรือ History หรือไม่เพราะอะไรดีครับผม
ก็ผมก็อยากจะบอกว่าถ้าใครที่สนใจเรียน Humanity ครับเราอาจจะคิดว่ามันไม่คือความจริงก็คือด้านมนุษยวิทยาเนี่ยในหลักสูตรไทยหรือว่าในสังคมไทยเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเน้นกันมากนักเราจะเน้นไปที่ไม่เรื่อง math ก็เรื่อง science มากกว่าแต่ความจริงแล้วเนี่ย เป็นอะไรที่มีความสำคัญ ต่อสังคมมากครับพวก awareness ด้าน อะไรพวกเนี้ยเป็นอะไรที่ผมคิดว่า มีความสำคัญ เราต้องมีความsensitive ต่อเรื่องพวกนี้ในหลาย ๆ ด้านนะครับ อย่างที่บางที เรามี กลุ่ม บางคนอาจจะคิดว่าเออเราแต่งตัวเหมือนนาซีได้ไม่ผิดมันดูเท่อย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วทางต่างประเทศเป็นเรื่องที่ serious มาก เพราะเขาถือว่า
อืม
สัญลักษณ์นาซีเป็นสัญลักษณ์ของความ ผิดพลาดของมนุษย์เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย ซึ่งเราไม่ควรที่จะเอามาเป็นเรื่องล้อเล่นอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นความ sensitive ทาง culture ซึ่งเราในฐานะที่เราเป็นพลเมือง ของประเทศไทยและเป็นพลเมืองโลกเนี่ยเราต้องมี
อืม
awareness มากขึ้น
ครับ
แล้วส่วน อย่าง geography ก็เหมือนกันอย่างที่เรียนมาก็คือเราต้องรักโลกรักธรรมชาติให้มากกว่านี้ เพราะว่า ทุกๆวันนี้อย่าง ออกไปข้างนอกเนี่ยโอ้โหแทบจะละลาย
ครับ
เป็นผลพวงโดยตรงจากโลกร้อนนะครับ ซึ่ง เราทุกวันนี้ครับน้องๆทุกคนที่เรียนอยู่เนี่ยทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการทำให้โลกนี้ดีขึ้น
อืม
ก็เลยอยากจะชวนเชิญมาเรียนกัน แล้วก็อย่าไปกลัวว่าเรียนแล้วจะได้มันได้แน่นอนครับถ้ามันเป็นวิชาที่ทาง หลักสูตรทั้ง A level และ GCSE เนี่ยเป็นวิชาที่ทาง exam board ทางมหาลัยเนี่ย encourage ให้เรียนมาก ถือว่าเป็นวิชาที่เป็น solid subject เป็นวิชา เขาเรียกว่าอะไรนะครับ hard subject นะครับหรือว่าเป็น
เรียกว่าเป็น hard subject เป็น solid เป็น tier 1 subject
ใช่ครับ เป็นวิชาที่
ครับ
ถ้าเราจะไปเรียนสาย humanity หรือว่าแม้แต่สาย science ก็ตามถือว่าเราเรียน science ไปสองอันแล้ว เราเลือกเป็น humanity เป็นวิชาที่สามเนี่ยมันไม่ โดยเฉพาะเป็นวิชา tier 1เนี่ยมันก็ยังเป็นวิชาที่ solid อยู่เป็นวิชาที่มหาลัยเนี่ยเขาให้ความสำคัญจริงๆ อย่างเพื่อนผมที่จบ geography ด้วยกันนะครับครูปอ ก็ มันเป็น skill ที่หลากหลายมากเลยครับตามที่เรียนไปก็คืออย่าง บางคนก็ไปทางสาย research เรียน PhD ต่อ บางคนก็เป็นนักธุรกิจ มีคนหนึ่งก็เป็น asset manager อยู่ บางคนก็ไปสาย art ไปเป็นนักถ่ายทำภาพยนตร์ มันมีตัวเลือกที่หลากหลายมากครับ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ skill ที่เราได้เลย ซึ่งมัน เปิดโอกาสให้เราทำอะไรได้เยอะมาก
ครับผมเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับทั้ง Geography และ History เป็นวิชาที่มี skill ที่สำคัญมากๆที่เราจะได้เรียนรู้หลังจากที่เราได้เรียนวิชานี้แล้วนะครับก็เป็นอีก2วิชาที่อยากแนะนำให้เด็กๆได้พิจารณาแล้วก็เลือกเรียนกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับต้องขอบคุณครูบุ้งมากๆนะเกี่ยวกับข้อมูลที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากๆครับ